อู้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 โอ้โหโอ้โหอืมอืมโอ้โอ้โอ้โหนั่นดิใส่งามตัวนั้นโอ้มาแล้วครับ ใส่งามๆใส่ก้างครับพี่น้อง
สี่ตัวนี่เห็นไหม
โอ้ใหญ่เนาะมีแต่แม่ใหญ่
เห็นไหม จับให้ดูนะ
อย่างก็สีมันๆเนาะโอ้พี่น้องครับ
จับดูอ่ะ
ไข่พร้อมครับตัวนี้ครับต้มใส่หมูแดงส่วนน้ำมันหอมครับมาครับพี่น้องนี่แซ่บๆนะครับอืมอืมสดกับน้ำสมไปแล้วกันแล้วพี่น้องมาครับแซ่บๆเหมือนกันครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับพอๆกับช่องของที่ผมก็นิสานครับวันนี้สิพามาสูบปลานะครับนี่ครับสาสาสานี่นี่ผมมาถ่ายคลิปนะครับเอาแหมาวานแล้วครับมาหันนะครับแต่มาเบิ่งอีกเทื่อนึงก็คือใกล้สิบกแล้วครับพี่น้องนะครับ <laughs> เพราะอากาศช่วงนี้ก็ร้อนครับน้ำลดเร็วแห้งครับพี่น้องน้ำถือว่าลดเร็วแล้วครับพี่น้องนะครับอากาศช่วงนี้ถือว่าร้อนแห้งนะครับช่วงก่อนสิเข้าสงกรานต์ครับประมาณสี่สิบองศาได้ครับพี่น้องปลาก็เห็นบอลยับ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 อยู่ครับบ่ฮู้ว่าปลาคอหรือปลาเข็งครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้สิเอาเครื่องเครื่องน้อยนะครับมาสูบครับน่าสิบ่โดนครับพี่น้องครับน้ำบ่หลายครับเดี๋ยวรอเบิ่งว่าปลาสิมีหลายปานใดครับบ่แม่นนกเอาไปกินเบิดแล้วบ่ <laughs> ลุงนิดแม่นนกเอาไปกินเบิดแล้วบ่
ยังอยู่หรอกนกกินไปไหน
น้ำมันก็ขอนลงค่อนข้างสิบกแล้วพี่น้องพู้นๆผักบุ้งก็ขยับอยู่เดะล่ะน่าสิมีปลาอยู่ครับพี่น้องนะครับบ่ฮู้ว่าสิหลายสิน้อยครับเดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมกันครับได้แล้วครับยอดผักบุ้งครับโอ้มีปลาบ่อนอยู่ตัวนั้นครับลุงเพิ่นเก็บเอาโอ้ยพอได้ลวกแจ่วพอได้ผัดอยู่ครับนี่ยอดงามๆครับพี่น้องยอดผักบุ้ง สานี่เป็นสาของลุงนะครับเพิ่นว่าให้สูบฟรีไปเลยครับ ปลาได้เท่าไหร่ก็แบ่งพี่น้องกินครับเพิ่นว่าสานี่นะครับ แต่ก็เห็นบ่อนอยู่นะสิมีปลาอยู่ครับพี่น้องนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีที่เด็ดหลายบ่ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งไปพร้อมกันครับพี่น้อง นี่แม่พี่น้อง อู้หุ่นตัวหนึ่ง ขอนไก่สิบกแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้แม่ เจ้าสามั่งนี่คือบอนเป็นสีใหญ่ๆครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไล่จับ จากข้างบนมาหัวโลกครับ สิได้พอที่เด็ดบ่พี่น้องคิดว่า <laughs> โอ้โหมีแต่รุ่นจิ๋วเนาะ รุ่นจิ๋วก็หลายนะพี่น้องนะ พอมีบ่ล่ะ
นี่นะ
บกเรียบร้อยครับพี่น้อง
มีราคาของเขา
อืมฮึ่มโอ้โห แค่น้อยแค่น้อย แค่น้อยแค่ใหญ่ฮึฮึ
เอาก่อน
ใส่ใหญ่บ่ตัวนี้
ทั้งโลกนะ
เครื่องโลได้อยู่เนาะ โอ้ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง อู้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  โอ้โหโอ้โห อืมอืม
ใส่หลอดหลอดมือเขามาได้
ใส่จิ๋วหลาย ใส่จิ๋วหลายนะครับพี่น้อง อืมอืม <laughs> ปลาอย่างนั้นน่ะ ข้อน้อย
พอฉันไง
ชันจิ๋ว โอ้ตัวนี้ใส่งามๆครับใส่ก้างอยู่ ใส่ก้างลงมาจิ๋วหลายครับ
เอา เอาจับเลยใส่ไปเลย
โอ้ใส่จิ๋วนี่หลายเนาะ
ปล่อยไหมไม่ต้องปล่อยไหม มันจะมีขนาดไหน
ในเรารถมีบ่ จกบังละบ่
นี่นะเรื่องมันจะมีอยู่แต่ต้องรอรถ เดี๋ยวมัน นี่ต้องปลาดุกเลย
โอ้นั่นนี่ปลาดุกก็มีตัวนี้
นี่ มันตัวเล็ก
โอ้โอ้ พอบ่เนาะที่เด็ด <laughs> พอได้ต้มบ่นี่ พอได้ต้มในย่างมาเนาะ นี่ตัวหนึ่งใส่แล้วตัวหนึ่งยังอ่ะ อู้นั่นนั่น นั่นดิ นั่นดิ
ตัวนี้
ใส่งามตัวนั้น โอ้มาแล้วครับใส่งามๆใส่ก้างครับพี่น้อง ใส่พอได้ต้มอยู่ครับใส่นี่ โอ้นี่ตัวหนึ่ง ไม่เอาแน่น่ะ นี่ดิ นี่ครับส่วนมากปลาก็สิเป็นใส่ก้างครับพี่น้อง พี่พี่ พี่พี่ลงน้ำนะ
ตัวนั้นไอ้ได้ไอ้ได้ ไอ้ได้ วิทวิทไอ้ได้ปุ๊บอืม
นี่ ครับส่วนมากปลาใส่ก้างครับ โอ้แล่นไปฝุ่นปะ ตัวงามเนี่ยตัวนี้
เอาเอาไปไปไป
ใส่
ไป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 จับอืม
บลอดมือเพิ่นดอกเพิ่นว่า <laughs> พุ่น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  อืมอืม
แอปเดี๋ยว
อึบอยู่
ไปไหนอ่ะ
เรียบร้อยครับ
ไปกลางไหม
ใส่ก้างครับส่วนมากเป็นปลาใส่ก้างครับหลาย มาทางนี้อยู่ครับเสียเลยป่ะ โอ้ครับพี่น้อง งามอยู่ครับ ใส่ก้างครับ ส่วนมากสิเป็นปลาใส่ก้างนะครับพี่น้อง ใส่ก้างลงมา จิ๋วครับ ก็บ่ค่อยเห็นปลาเข็งเนาะซานี่
อืม
ปลาสลิดก็บ่ค่อยเห็นนะครับ อู้อู้อู้ นี่ตัวหนึง
ได้ป่ะมัน
ได้อยู่ มันเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วเบิดแล้วสิ
<laughs> น่าสิเบิดแล้วเนาะ พอได้ย่างอยู่ครับพี่น้อง พอได้ย่างได้ป่นอยู่ครับ สูบปลาปะทะ อากาศสี่สิบองศาเลยครับพี่น้อง <laughs> ยังร้อนแน่อยู่ครับเพราะอากาศช่วงนี้ก็ เป็นหน้าแล้งครับ ก่อนสิฮอดสงกรานต์ครับ
น้ำจิ้มมันเป็น
อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ อากาศอยู่ประมาณ สามสิบเกือบไอ้สี่สิบองศาแล้วครับพี่น้องนะครับสำหรับสภาพอากาศครับ
เป็นไง
น่าสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องไปขึ้น
เนาะ
เบิดแล้วล่ะ
เบิดเนาะ
ครับ น่าสิมีแค่นี้ครับพี่น้องนะครับพอเป็น น้ำเหลือน้อยแห้งครับบ่ถึงหอดเพียงเขาครับ ก็เลยเอาเครื่องหน่อยมาสูบเบิ่งครับ ก็พอได้ย่างได้ป่นครับพี่น้องก็สิมีใส่ต้มป่นไหมครับสองสามโต้ครับ คู่หนึ่งงามๆอยู่ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ใส่ใส่งามๆคู่หนึ่งครับนอกนั้นก็สิเป็นปลาก้างครับ แล้วก็ปลาจิ๋วครับป่นมา เอาพี่น้องครับ สานี้ก็มีแค่นี้ครับ เป็นสาฟรีครับลุงบนในสูบครับ
สี่ตัวนี้เห็นไหม
อู้ใหญ่เนาะมีแต่แม่ใหญ่
เห็นไหม จับให้ดูนะ
ย่างก็สีมันๆเนาะอู้พี่น้องครับ
จับดูอ่ะ
สีสีต้มปลานะครับพี่น้องนะครับกับย่าง ปลาเข็ง สองเมนูมื้อนี้ครับ หลังจากไปสูบ ปลามาครับ พอได้ต้มได้ย่างอยู่ครับพี่น้องนะครับสานี้ก็บ่ค่อยหลายปานใดครับสานี้ ตอนนี้ก็ย่างปลาเข็งครับพี่น้องนะครับกับต้มปลาขอใหญ่ใส่หม้อแดงครับ หลังจากสูบปลามาครับก็มาเฮ็ดกับข้าวสู่ สู่กินครับ ปลาไข่ครับพี่น้องครับตัวนี้ ต้มใส่หม้อแดงครับ สดน้ำมันร้อนครับ ต้มสองโต้ครับพี่น้อง ใส่ใหญ่ ใส่หม้อแดงครับ หางเดียวเนาะพี่น้อง นี่แม่เป่งเนาะ เดี๋ยวขัดหม้อแดงใส่ต้มปลาครับพี่น้อง ส่วนน้ำมันร้อนสมๆครับ คือสิคักอยู่ครับ โอ้ยคือสิสมคักครับพี่น้อง โอ้ยไข่เนาะ ครับพี่น้องนะครับ ไข่พร้อมครับตัวนี้ครับ ต้มใส่หม้อแดงส่วนน้ำมันร้อนครับมาครับพี่น้องนี่ กับข้าวมื้อนี้ครับต้มปลาขอใหญ่ครับกับย่างปลาเข็งครับ หลังจากสูบปลามาครับพี่น้อง ปลาสองหัวนี่ <laughs> ไข่พร้อมครับ ตัวนี้ เดี๋ยวหนามาเทใส่ได้ไหม
แล้วเดี๋ยวมันมาเลิก
ครับ หลังจากสูบปลามาครับพี่น้องนะครับ ก็ได้ต้มปลาข้าวใหญ่ครับใส่หมดแดงครับก็สิมีย่างปลาเข็งครับ กับแจ่วบ้านๆครับ หลังจากสูบปลามาครับบรรยากาศก็โอ้พี่น้องครับร้อนเลยทีเดียวครับ ประมาณสี่สิบองศาได้อยู่ครับนี่
ขนาดไม่โคตรนะไม่โคตร
มาครับแซ่บๆมากครับพี่น้องนะครับ กินข้าวนำกันครับก็ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องของพี่พลคนอีสานครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ สมพอดีปะพอดีปะ
พอดีแหละ พอดีแหละ
พอดีเนาะ
แต่จะผมมักแต่ว่าสมพอดีแหละ
สมพอดีครับ
ผู้ชมแม่
มาครับแซ่บๆกินข้าวนำกันพี่น้องนะครับ
นี่นี่นี่
อันนี้โอ้ที่เด็ดนี่ใส่เนาะ
นี่ของแสบ ของแสบครับ
ไข่บ่แม่นใส่ไข่
ไข่ครับไข่ครับ
อันนี้ไข่ครับพี่น้องนี่โอ้ที่เด็ดครับไข่พร้อมตัวนี้อันนี้อันนี้ใส่อยู่นี่เนาะใส่ครับ
ถ้าลุงนี่ขอ นี่ใส่
มาครับกินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้องนะครับ
นี่ใส่
บรรยากาศหลังจากสูบปลาครับมื้อนี้ตอนนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องนะครับ
คนไม่แถวก็ไปเลย
สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับแซ่บดีเนาะอาหารบ้านๆครับต้มปลากับย่างปลาเข็งหอมๆครับ
โอ้ยแกล้ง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 
แดงก็แดงให้พุ่นเนาะ
อืมแกล้งไปตะก็แบบพี่ชวนเลย
นั่นน่ะตอนนี้ยก
แซ่บๆมันต้มปลาโอ้แซ่บๆมากครับอืมอืมสดกับน้ำสมไปนั่งกันแล้วพี่น้อง มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับ